ความคิดเห็นของชาวบลิ้งค์หลังเห็นโปสเตอร์ทีเซอร์โซโล่ของลิซ่า BLACKPINK เมื่อเวลาประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มเมื่อคืนวานนี้ ทางเพจ Facebook ของ BLACKPINK ก็ได้ปล่อยโปสเตอร์ของลิซ่าที่มีประโยคว่า coming soon หรือที่แปลว่าเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งภาพในทีเซอร์เนี่ยก็ค่อนข้างมัวๆนะ แล้วก็ดูเหมือนลิซ่าจะโดนมัดข้อมือด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะสื่อถึงเนื้อเพลงยังไงบ้างก็ไม่ทราบได้ ได้แต่คาดเดานะครับ ในสำหรับผมที่ผมคิดเนาะอ่าอาจจะเหมือนแบบประมาณชีวิตของเราเนี่ย ทุกวันเนี่ยต้องทำงานอะไรลำบากยากเข็ญเหมือนถูกกักขัง เราน่าจะพังกรงนั้น หรือพังข้อที่อยู่ตรงมือนี้ออกไปเพื่อเป็นความอิสระของเรานะฮะ <laughs> อันนี้ก็มั่วมั่วมากๆนะมั่วไม่รู้จะมั่วยังไงเฮ้ยแต่เผื่ออาจจะถูกก็ได้อะนะ <laughs> เอาล่ะครับ เราก็ลองไปฟังความคิดเห็นของชาวบลิ้งค์กันดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยจะคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ ไปลองฟังกันเลย มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ถึงเวลาของคุณที่จะส่องสว่างลิซ่า แสดงให้โลกรู้ว่าคุณมีอะไรบ้าง คอมเมนต์ต่อมานะครับผม ลิซ่าถูกมัดมือ เหรอหึฉันอยากรู้แนวคิดของเพลงเพลงนี้แล้วอะคอมเมนต์ต่อไปนะครับ นี่เป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมล่วงหน้าสำหรับฉัน เพราะวันเกิดของฉันคือวันพรุ่งนี้ และฉันมีความสุขมากในตอนนี้ ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโซโล่ของลิซ่าเนี่ยจะมาจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปนะครับผม ไปลองฟังกันเลยนะครับลิซ่าไปกันเถอะ แสดงสิ่งที่คุณมีให้พวกเขาดู ฉันรู้ว่าคุณเนี่ยยอดเยี่ยม ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอ และเราทุกคนเนี่ยรักคุณ ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณ พวกคุณคืออัญมณีล้ำค่าของเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับผม ไปลองฟังกันเลย อัลบั้มเดี่ยวลิซ่าไม่ใช่แค่อัลบั้ม มันคืองานศิลปะ มันคือความฝันที่คุณได้สัมผัส และไม่อยากจะตื่นจากมัน เป็นแนวคิดที่เทียบกับความรักแท้ ความโปรดปรานและการปกป้องของพระเจ้า ทุกสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับผม ไปลองฟังกันดูนะครับ ลิซ่าถูกมัดมือ ดูเหมือนว่าเป็นแนวคิดอื่นที่แตกต่างกัน และมันน่าทึ่ง ฉันแน่ใจว่าด้วยการเต้นและเสียงที่เต็มไปด้วยพลังของเธอเนี่ย เธอจะสร้างกระแสไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ต คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ไปลองฟังกันดู โอ้พระเจ้า ในที่สุดทีเซอร์ลิซ่าโซโล่เนี่ยก็ออกมาแล้วนะโอ้พวกเราชาวบลิ้งค์เนี่ยรอสิ่งนี้มานานแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ไหว ตอนนี้พวกเราคึกคักกับมันมากกับการปล่อยทีเซอร์ตอนนี้ทำได้แค่รอวันเปิดตัว เอ็ม วี สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับผม ฉันมีความสุขที่ได้เห็นภาพนี้เพราะความสุขไม่สามารถกำหนดความสุขได้เพราะความสุขคือความสุขที่ทุกคนเลือกและนั่นคือความสุขงงแล้วสิคนแปลยังงงเลยโอ้ย คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่านะครับ ฉันรักคุณลิซ่ารอวันที่คุณมาทัวร์รอบๆยุโรปออสเตรเลียสหรัฐและประเทศจีนและตลอดทางกลับเกาหลี อยากเห็นคุณไปยังหมู่เมฆและล่องลอยผ่านจักรวาลข้ามดาวอังคารตลอดทางจนไปถึงดวงอาทิตย์ฉันรักคุณมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือไปดวงอังคารแล้วก็ไปดวงอาทิตย์อะไรมึงเนี่ย <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะครับผม ในที่สุดพ่อของฉันมโนบาลโซโร่ก็มาแล้วฉันตื่นเต้นมากอะ คอมเมนต์ต่อมากันเลยดีกว่านะครับ ลิซ่าโซโร่ is coming เจ้าหญิงแห่งประเทศไทยกำลังจะเปิดโลกด้วยเพลงของเธอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วาย จี ยังคงเกลียดคุณแต่พวกเรารักคุณ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ตื่นเต้นมากรอไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ น่าทึ่งมากฉันรอไม่ไหวที่จะเจอคุณกับโซโล่ลิซ่าที่สมบูรณ์แบบเรารักคุณ คอมเมนต์ถัดมาครับโอ้พระเจ้าเจ้าหญิงกำลังมา คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ทำไมผู้ชายถึงคิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องการช็อกโกแลตและดอกไม้ บางครั้งสิ่งที่เราต้องการก็คือลาลิสามโนบาล และตั๋วคอนเสิร์ตก็ดีนะ <laughs> ให้ให้ให้ค่อยด้วยอีกคนหนึ่ง คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ ชื่อเพลงของลิซ่าเนี่ยที่กลับมาครั้งนี้ต้องชื่อว่า Coming Soon เป็นแน่ เบิร์ดคำซีบอกกับจู คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ลิซ่าจะทำลายอินเทอร์เน็ตและกระแสทั่วโลกนี่เป็นโซโล่ที่คาดหวังมากที่สุด เรารอสิ่งนี้มานานแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนถามจีซูเกี่ยวกับลิซ่าและเธอบอกว่ามันกำลังมาและตอนนี้ เรามีทีเซอร์แล้ว คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม การเต้นเบรกแดนที่รอคอยมากหวังว่านะ คอมเมนต์ถัดมากันครับผมไปฟังกัน โชคดีนะลิซ่าฉันหวังว่าโซโล่ของเธอเนี่ยจะประสบความสำเร็จเท่ากับโรเซ่และเจนนี่ กิจวัตรการเต้นของเธอเนี่ยแสดงออกให้โลกรู้และฉันหวังว่าจีซูเนี่ยจะได้โซโล่ด้วย ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะได้รับการส่งเสริมน้อยกว่าคนอื่นๆในขณะที่เธอเนี่ยมีเสียงที่ไพเราะ คอมเมนต์ต่อมากันครับอืมโอ้พระเจ้าฉันรอโซโล่ของลิซ่าไม่ไหวแล้ว <laughs> คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ลิซ่าเป็นเพื่อนของฉันมาก่อนฉันจำวันเวลาที่เรานอนอยู่เตียงเดียวกันได้อย่างดีฉันจดจำอ้อมกอดและรอยจูบของเธอเนี่ยไม่มีลืมเลย ฉันคิดถึงทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ ฉันหวังว่าคุณเนี่ยจะจำฉันได้ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงที่หายไปของคุณไง นั่นเพื่อเป็นแมวระบาดเนี่ยว้าย คอมเมนต์ต่อมากันนะครับเปิดตัวโซโล่ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผมน่าทึ่งจริงๆลิซ่าโซโล่มาแล้วเจ้าหญิงกำลังมา คอมเมนต์ต่อมา ในที่สุดลิซ่าก็มาภูมิใจในตัวเธอมาก คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ เรารอคุณโซโล่มานานมากและตอนนี้มันแน่นอนแล้วฉันไม่สามารถรอที่จะพบคุณอีกครั้งบนเวทีการแสดงโซโล่ครั้งแรกของคุณแต่จะพยายามมีชีวิตรอต่อไปนะลิซ่าสู้ๆ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ได้โปรดอย่าเข้าใจฉันผิดนะทุกคนอย่างไรก็ตามโปรดเคารพพื้นที่ส่วนตัวของฉันเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งเข้าใกล้ฉันเมื่อฉันอยู่นอกบ้านและถามว่าคุณเป็นแฟนของลิซ่าหรือเปล่านะ ท่าทางของพวกเขาเนี่ยเต็มไปด้วย การบุกรุกความเป็นส่วนตัวของฉันเนี่ย ใช่ฉันเป็นแฟนแต่โปรดเคารพมันฉันต้องการพื้นที่ของฉัน คุณแน่ใจได้อย่างไรว่าพวกเขาเป็นภัยคุกคามพวกเขาอาจจะเป็นแฟนลิซ่าบ้างก็ได้เขาอาจจะเป็นเจ้าหนี้ของคุณและถามว่าคุณเนี่ยเอ้ยชอบลิซ่าหรือเปล่าเขาอาจจะลดให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ <laughs> แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปฟังกันเลยนะครับ ลิซ่าในที่สุดคุณก็อยู่ที่นี่อยากจะบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนฉันจะตั้งตารอโซโล่นี้ที่คุณตั้งใจสำหรับพวกเราทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นของชาวบลิ้งค์นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนนะฮะเอาอยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเต็มที่ขี้เต็มส้วมนะฮะเอ้ยโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ